สวัสดีจ้า วันนี้เราก็มาอัปเดตบ้านเราให้ดูจ้า มุงหลังคาแล้วจ้า เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะทำข้างล่างแล้วจ้า ตอนนี้มุงหลังคาเสร็จแล้วจ้า มาอัปเดตบ้านเราให้ดูจ้า บรรยากาศดีร่มรื่นดีจ้ะ ข้างหลังบ้านเราก็เป็นสวนยาง สวนยางพารา ตอนนี้มุง